สวัสดีครับ ที่นี่ลำโพงเครื่องเสียงลำลูกกาคลองห้านะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ หก หนึ่ง สอง หก นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตเกี่ยวกับพวกลำโพงของพวก บี แอนด์ ดับเบิลยู นะครับ ที่ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้จะเป็น ซี ดี เอ็ม เจ็ด นะครับ ซี ดี เอ็ม เจ็ด ครับ ตัวนี้ผลิตที่อังกฤษนะครับ สวยมากครับ ตัวนี้เพิ่งเข้ามานะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับสำหรับที่นักสะสมของแพงนะครับ อันนี้ของเกรด A นะครับ ตัวนี้ผลิตที่อังกฤษนะครับ เป็น ซี ดี เอ็ม เจ็ด นะครับ ตัวนี้สภาพสวยมากครับ เพิ่งเข้ามานะครับ อ่า นี่นะครับ อ่า อันนี้ผลิตที่อังกฤษนะครับ อ่า ได้ร้อยห้าสิบวัตต์เลยนะครับ ตัวนี้แปดปุ่มนะครับ ตัวนี้สวยมากครับ ไม่มีตำหนินะครับ สภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่งานนอก เพิ่งส่งเข้ามานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ซี เอ็ม หนึ่ง นะครับ ซี เอ็ม หนึ่ง ซี เอ็ม หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ตัวเล็กแต่เสียงใหญ่มากครับ เสียงเบสดีด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ผลิตที่อังกฤษนะครับ ตัวนี้สวยมากครับ ตัวล่างนี่ก็จะเป็นมอนิเตอร์นะครับ มอนิเตอร์ audio นะครับ บี สี่ นะครับ ตัวนี้รุ่นนี้เสียงดีมากครับ โดมหน้าทองนะครับ โดมสีทองครับ อ่า tweeter หน้าทองสวยครับ ตัวนี้เสียงดีครับ ตัวนี้เป็น ซี เอ็ม หนึ่ง นะครับ นี่นะฮะ นี่ครับ ตัวนี้ผลิตนอกนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวนึงจะเป็น ซี เอ็ม ห้า นะครับ ซี เอ็ม ห้า นะครับ ตัวนี้จะใหญ่ขึ้นมานะครับ ตัวล่างก็จะเป็นคลิปนะครับ คลิป คลิปนะครับ คลิปนี้ก็อังกฤษนะครับ ตัวนี้คลิป ตัวบนนี้จะเป็น ซี เอ็ม ห้า นะครับ ซี เอ็ม ห้า นะครับ และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น บี แอนด์ ดับเบิลยู ซี ดี เอ็ม หนึ่ง นะครับ ซี ดี เอ็ม หนึ่ง ตัวนี้จะมีโหนกอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้สภาพสวยมากครับ ตัวนี้ก็ผลิตที่อังกฤษนะครับ สวยนะครับ ตัวนี้สวยครับ อ่า ตัวนี้หายากนิดหนึ่งนะครับ สภาพอย่างนี้นะครับ ไม่ค่อยดีนะครับ สวย อ่า ดูด้านหลังนะครับ สวยครับกริบเลยครับ ตัวหลังนี้ก็จะเป็น หกศูนย์หนึ่ง เอส ทรี นะครับ หกศูนย์หนึ่ง เอส สาม นะครับ ตัวนี้นะฮะ นี้ก็สวยนะครับ ตัวนี้ผลิตที่อังกฤษนะครับ เป็น บี แอนด์ ดับเบิลยู Bookshelf นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น หกแปดห้า นะครับ ตัวนี้ก็สวยมากนะครับ สภาพสวยแล้วก็ สี ลายไม้ไม่มีตำหนินะครับ ตัวนี้ตัวนี้ผลิตนอกหมดนะครับ ครับ ก็จะมีพวกซับวูเฟอร์นะครับ ตัวนี้พกสิบนิ้วนะครับ แล้วตัวนี้เป็น ยามาฮ่าสิบนิ้วนะครับ ตัวนี้ลาย Black Piano ตัวนี้ก็จะเป็น พี เอช บี นะครับ พี เอส บี นะครับ ผลิตแคนาดานะครับ อันนั้น อ่าพวกนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ Tannoy นะครับ ตัวนี้มีสองดอก ตัวนี้สวยมากครับ ออกห้าง สี่หมื่น กว่านะครับ ตัวนี้สภาพกริบใหม่เลยครับ Tannoy นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคลิปครับ ดอกแปดนิ้ว แต่ Tannoy นี่สิบนิ้วนะครับ พวกนี้ก็จะมีเป็น เอ วี อาร์ นะครับ พวกนี้ยังใหม่อยู่นะครับ สมัยใหม่อยู่ มีบลูทูธ มีบลูทูธ มี ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ระบบยังใหม่อยู่นะครับ แล้วก็จะมีซับวูเฟอร์ พวกนี้ก็จะเป็น Elex นะครับ Elex ของเยอรมันนะครับ ตัวนี้จะเป็น Elex นะครับ เสียงดีครับ ตัวเล็กเสียงใหญ่ แล้วก็จะมี เอ็น อี ดี นะครับ นี่ เอ็น เอ ที นะครับ ตัวนี้ เอ็น เอ ที นี่มีมาตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้สวย เสียงดีนะครับ รุ่นนี้คือรุ่นของ อ่า อะไรนะ สองห้าหก บี นะครับ ก็นี่จะเป็น Yamaha นะครับ Black Piano เหมือนกันนะครับ รุ่นนี้เป็น เอ็น เอส เอฟ เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ Black Piano ตัวนี้งานสวยนะครับ งานดีไซน์โชว์ได้ แล้วก็ด้านหน้านี่ก็จะเป็น มี center ของพวก Audio นะครับ พวกนี้ Signature สองศูนย์ แล้วก็จะมี center ของ Raphael นะครับ มีสองตัวนะครับ ตัวนี้ นี่ก็เป็น center ของ Tannoy ด้านหน้านี่ก็จะมีพวก Audio นะครับ เป็น พวก Audio แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น K E F นะครับ เคป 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 เค อี เอฟ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพกนะครับ ตัวนี้เป็น Modern Shot นะครับ หน้ากากเป็นแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้ อ่า สวยครับ เป็นงานดีไซน์โชว์ได้ครับ เสียงดีครับ ตัวนี้ Modern Shot นะครับ ตัวหลังนี้ก็จะเป็น Tannoy นะครับ Tannoy สภาพสวยครับ งานไม้นะครับ มีสไปร์ด้วยด้านหลัง ตัวนี้ด้านหน้าก็ นี่คือด้านหลังของ Tannoy นะครับ อันนี้ center ของ Wharfedale อันนี้ก็จะเป็นยามาฮ่านะครับ ยามาฮ่า อันนี้เป็นเซตเลยนะครับ เป็นเซตของยามาฮ่าห้าตัวเลยนะครับ อันนี้เป็นขาตั้งนะครับ ขาตั้งยี่ห้อ ยี่ห้อมันหลุดไปละ เป็นเหล็ก เหล็กเหล็กหกหกหกท่อนเลยหกขาเลยนะครับ อันนี้เป็น Infinity นะครับ Infinity ครับชง Power ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวก เอ วี อาร์ นะครับ นี่มาล้านนะฮะมาล้านมาล้านตัวใหญ่นะครับ เอ วี อาร์ ครับ ใช้งานได้ปกติครับ ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบนะครับ ก็โทรมาสอบถามได้ ตัวนี้ติดถนนใหญ่นะครับ เนี่ยหาง่ายครับเนี่ย รถมาก็มีที่จอดเยอะแยะเลยครับ ตัวนี้เป็นโซนอาหารนะครับ มีที่จอดเยอะมากมาย นี่ติดถนนใหญ่เลยติดติดกับหมู่บ้านวราบดินทร์เลย แล้วก็ สังเกตง่ายๆคือบิ๊กซีแล้วก็หมู่บ้านวราบดินทร์แล้วก็ร้านผมติดถนนใหญ่เลย หาง่ายครับ โทรมาถามได้ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ หก หนึ่ง สอง หก โทรมาปรึกษาได้ครับว่า ลำโพงแบบไหนที่จะใช้กับแอมป์แบบไหนนะครับลองโทรมาถามได้ครับผม อ่าอันนี้ก็จะเป็น เอ วี อาร์ Denon นะครับ Pioneer อ่านี่ตัวนี้เป็น Yamaha นะครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ เก้าจุดสอง นะครับตัวนี้ โทรมาถามได้ ลำโพง บี แอนด์ ดับเบิลยู นี่เป็นลำโพงที่ ให้เสียงเพราะหวานฟังแล้วไม่บาดหูฟังได้ทั้งวันนะครับ เพราะ เขาออกแบบมาให้คน ฟังเพลง เขาจะนิยมกันนะครับ เรื่องลำโพง บี แอนด์ ดับเบิลยู นี่จะเป็น สไตล์อังกฤษนะครับ นักฟังเพลงจะทราบดีนะครับเกี่ยวกับคุณสมบัติของ บี แอนด์ ดับเบิลยู เอาไปบำบัดโรคซึมเศร้าได้นะครับ เสียงดีมากครับ ขอบคุณมากนะครับผมติดตามเรื่อยๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ผมจะอัปเดตไปเรื่อยๆถ้ามีของเข้ามาใหม่นะครับ ลำโพงเครื่องเสียงลำลูกกาคลองห้านะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ หก หนึ่ง สอง หก โทรมาถามได้ครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ